ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับห่างหายกันไปนานนะแต่หายไปไหนนี่ไม่ต้องสืบนะครับ ก็อย่างที่ลงไว้เลย ไปหาตังค์อัพการ์ดจอมา เพื่อที่เราจะได้อัดเกมลื่นๆ หรือว่าภาพสวยๆแบบนี้ฮะ โอเคฮะ เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะคุณผู้ชม คือ part นี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำการแลกเปลี่ยนกับพวก NPC นะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเราได้วางแผนไว้ว่าเราจะไปเก็บพวก Nether Wart นะครับ เอามาทำยาใช่ไหม แต่ว่าผมลืมไปว่า part แรกที่เราเล่นมาคือเราผ่านหมู่บ้านมาหลายหมู่บ้านมากครับ ซึ่งผมก็เลยได้ทำการกลับไปที่หมู่บ้านพวกที่เราผ่านมาฮะ ซึ่งไปที่หมู่บ้านที่มันใกล้ที่สุดนะ ใช่ แล้วผมก็ได้ไปเตรียมการเรียบร้อยนะฮะ คุณผู้ชมเห็นข้างหลังผมไหมฮะ พื้นที่ข้างหลัง คือตรงนี้ผมเตรียมไว้สำหรับ NPC ฮะ ไม่รู้ว่าจะสร้างออกมาเป็นแบบไหนนะ แบบทำบ้านให้เขานะครับ แล้วเราค่อยไปตะลุยโยกย้ายชาวบ้านมาสักคนสองคนนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะตอนนี้ก็ผมได้ไปเก็บพวก crimson นะ พวกไม้ crimson จากนรกมานะครับ แล้วก็นั่นแหละฮะ ก็มีเท่านี้นะ แล้วก็ไม้ของเราที่เราต้องใช้สร้างตรงนี้ก็เหมือนจะหมดไปแล้วครับ แต่ว่าตรงนี้ผมต้องขอไปให้อาหารสัตว์ก่อนนะ คือยังไม่ได้ให้น้องๆเลยนะครับ ต้องขอตัวไปให้น้องๆก่อน แล้วก็มาให้วัวต่อเลยคุณผู้ชม เฮ้ยผิดอัน ได้กินทุกคนครับ ใจเย็นๆนะ ก็อย่างที่ได้บอกนะคุณผู้ชม ตรงนี้ผมจะทำการสร้างเป็นที่อยู่ของพวก NPC นะ ให้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็จัดแจงเตียงให้เรียบร้อยนะ ซึ่งตอนนี้เราขาดไม้ฮะ ขอตัวไปตัดไม้แป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชม เจอกันโอเคฮะคุณผู้ชมผมก็ได้ไปทำการตัดไม้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งแบบว่าเหนื่อยมากครับ ไม้แค่นี้ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ กับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นะ ก็คือบ้านของพวก NPC นั่นเอง อาจจะไม่ได้ทำใหญ่มากขนาดนั้นมั้งนะครับ ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ต้องรอดูนะ คลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะไปนิดนึงนะ อาจจะเป็นเสียงแมวผม หรือว่าเป็นเสียงพัดลมนะ เพราะว่าร้อนมากๆ ขออนุญาตเปิดนะคุณผู้ชม มันไม่ไหวจริง ตอนเช้าหนาวนะ แต่ตอนนี้ร้อนละเรามาเริ่มทำแปลงหรือว่าทำบลูพรินท์ของเรากันดีกว่าครับคุณผู้ชม ต้องเริ่มจากผมเอาทางเข้าไว้ทางไหนดีวะ ต้องดูก่อนนะ อ่า ผมขอทำหันหันหันหน้าไปทางนี้ดีกว่านะ พื้นที่พอไหมเนี่ย คิดว่าพอนะ แต่ต้องขยับมาตรงนี้หน่อย ตรงนี้จะเป็นห่างสักห้าบล็อกนะครับ ทอดหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางไม้ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะฮะ แล้วก็ห่างอีกสองบล็อก แบบนี้ เป็นอัน อันนี้จะขึ้นเป็นประมาณสัก เจ็ดบล็อก หกบล็อก เจ็ดบล็อกอะเป็นเจ็ด หก แล้วค่อยมาห้าตรงนี้ อ่ะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ห่างไปสองช่อง แล้วก็วาง สองไหม โอเค สองนะ ตรงนี้เราก็จะทำขึ้นนะครับ เป็นเจ็ดบล็อกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บฮะ เจ็บ ผมมีถังน้ำไหม <laughs> ตอนนี้ก็ขึ้นไปหกครับ ก็นับไปสอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นไปห้านะครับ ก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า คือเจ็บตัวเหมือนกันนะ ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย งั้นผมเอาเอาจากเจ็บน้อยก่อนดีกว่า สี่ ห้า ห้านะ แล้วก็ สี่ ห้า หก แล้วก็ตรงนี้ก็เจ็ดนะครับ ขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง อ่าฮะ ประมาณนี้ฮะ โอ้ คือผมบอกว่าไม่ใหญ่ใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย เออ โอเค ไม่เป็นไรนะ ไม้ไม่พอเราเข้าไปตัดใหม่นะ <laughs> ไม่พอเราเข้าไปตัดใหม่ แต่ว่าตอนนี้ผมขอไปนอนก่อนดีกว่า อ่า ตรงนี้รางรถไฟ ตรงนี้ผมก็ไปเตรียมมาจากเหมืองที่เราได้ไปลงนะ ผมไปไล่ขุดมาเกือบหมดเลยมั้ง อาจจะไม่หมดหรอก <laughs> เพราะผมก็หลงหลงทางอะไรเงี้ย ก็กว่าจะขุดมาได้นะ หลงทางไปหลายรอบเลยฮะ กว่าจะเจอทางขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูของในกล่องแป๊บนึงนะ ว่าผม มันมีอะไรที่เราต้องใช้ไหม อ่า ในนี้มีอะไรไหม โอเค ไม่น่าจะมีมั้งครับ อ่ะ เราวางตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็มาดูว่าความยาวเนี่ย เราจะเอาไปกี่บล็อกดี ก็จะตั้งตรงนี้ไปฮะ ตรงนี้ผมก็ต้องทำยาวไปฮะ อันนี้ห่างกันสักสองบล็อกนะ โอเค เป็นสาม สี่ ห้า หุ้ย เกือบไปแล้วคุณผู้ชม เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ดีนะวิ่งออกมาทัน โหไปนะ พื้นที่ผมเพิ่งปูไป creeper มาทีเดียวหายเลย เกือบไม่รอดแล้ว เนี่ยพอระเบิดแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็เป็นรูเนี่ย โอเค คิดว่ายาวพอไหม อันนี้จะห้าบล็อกใช่ไหม เอ่อ เราเพิ่มมาเป็นหกพอไหมคุณผู้ชม โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะ คือเดี๋ยวเราค่อยมาขยายเพิ่มในอนาคตนะ ซึ่งตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็วางเหมือนกันฮะ ทำเป็นเสา ห่างสองบล็อก วาง แล้วก็วาง แล้วก็วาง โอเคโอ้ก็กว้างอยู่นะ ถึงมันจะดูเตี้ยๆไปหน่อย เดี๋ยวผมจะมาขยายเพิ่มทีหลังดีไหม หรือทำให้มันเสร็จไปเลย ไม้พอไหม ไม้น่าจะพออยู่นะคุณผู้ชม ถ้างั้นผมคิดว่าตัดสินใจได้แล้วฮะ เราเอาเพิ่มไปเลยครับ เอาไปให้เกือบสุดนู่นเลย อ่ะ แค่นี้นะ ผมคิดว่าพอแล้วนะ ไม่งั้นตัดไม้ยาวๆบอกเลยคลิปนี้อะ แล้วก็วางต่อไปเลย สองบล็อก คือตอนแรกว่าจะถังไปตักน้ำ แล้วก็มาทำเป็นแบบตอนลงอะ จะได้ไม่เจ็บตัวมาก แต่ <laughs> ไม่ได้ไปตักเลย ไม่เป็นไร ไม่ใช้ก็ได้นะ มาเจ็บตัวดีกว่า ห้า หก เจ็ด อ่ะ แบบนี้ อืม โอเค หู เราทำใหญ่เหมือนกันนะ ใครบอกไม่ใหญ่วะ มันกว้างมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำข้างๆขึ้นอีก ห้า บล็อกครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมขอตัววางแป๊บหนึ่งนะ ขอตัววางแป๊บหนึ่งโอเคคุณผู้ชม ครบสองฝั่งละ แต่ดูเลือดผมดิ จะตายแล้วเนี่ยตอนนี้ อาหารก็หมดแล้ว สงสัยเราจะต้องกินขนมปังแล้วครับ จังหวะนี้ ผมคราฟขนมปังมาหมดเลยเนี่ย คิดว่าต้องได้กินยาวๆ ต่อไปผมจะทำเป็น เอ่อ ตรงนี้น่าจะทำเป็นหลังคาก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งหลังคาเนี่ยผมคิดว่าผมจะใช้เจ้าคิมสันนะ เป็นไม้นี้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เก็บไม้นี้ไว้นะ ไว้ทำเสามันก็น่ากลัวนะ เสามันสีแดง มันเหมือนอะไรสักอย่างนะ โอเค ผมขอเตรียมของแป๊บหนึ่งครับ เอ ดูเหมือนผมจะลืมวางอะไรไปสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม ผมต้องวางไม้ออกมาแบบนี้ด้วยฮะ ตรงบล็อกที่ห้านะ ใช่แบบนี้ฮะ ขออภัยด้วยผู้ชม ผมลืม คือต้องวางทุกทุกเสาเลยนะครับ วางทุกเสาที่เราที่เราตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย ก็อยู่ตรงบล็อกที่ห้านะ ก็คือบล็อกสุดท้ายวางให้ออกมาแบบนี้นะครับ โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเอาไม้ตัวนี้ครับ ทำแบบนี้ฮะ แล้วก็ทำเป็นบันไดครับ บันไดไม้โอ๊กนะ เราต้องทำบันไดมา ผมไม่รู้ว่าชุดหนึ่งมันพอไหมนะ ให้เราทำแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อ่า ดีที่เราทำชิดกันครับ คือถ้าเราเว้นสามช่องใช่ไหม ตรงเนี้ย ถ้าเราเว้นไปสามช่องคือช่องตรงกลางเราจะต้องใส่เป็นสแลบครับ แต่ว่าอันนี้ดีที่หนึ่งที่เราประหยัดงบนะ มันก็จะได้แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาวางแบบนี้ครับ อ่ะ เฮ้ย อ้าวผิด ไม่ ไม่ได้วางแบบนี้นะ วางให้มันเป็นแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวตรงกลางตรงนี้ฮะ เราจะเอาไอ้จะเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ไอ้เรียกไอ้ปุ่มอะไอ้ปุ่มอะเออ โอ้ลิ้นพันไปหมดละ ก็ใช้งบประมาณเปลืองเหมือนกันนะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ครับ สวยขึ้นมานิดนึง ส่วนโครงของหลังคาผมจะใช้เป็นไม้โอ๊คครับ แล้วก็ส่วนเจ้าตัวหลังคาเนี่ย ผมจะใช้เป็นเจ้าคริมสันนะ แต่ว่าจะทำเป็นแบบว่าเป็นสแลบครับ แล้วก็ปูยาวไปฝั่งนู้นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัวไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาผมต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ ซึ่งขวานผมก็เหลือแค่สองอัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำขวานเหล็กนะ จะได้ตัดเร็วๆ ไม่ก็ขวานไดมอนด์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมเตรียมของเสร็จแล้วนะ จะได้ไวโอเคครับคุณผู้ชม คือขอตัวไปตัดไม้ใช่ไหม แต่ว่าได้ ได้ลิฟไอ้ deepslate มาด้วยนะ คือผมจะเอามาทำเป็นขอบหลังคานะ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเป็นยังไงครับ แต่ว่าตอนนี้คือแสงเงาสวยจังเลย โอ้โห แสงแดดยามเช้านี่มันแบบว่าช่างสวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ อ่า ผมต้องทำอะไรนะ ผมต้องทำโอเค ผมต้องทำบันไดเพิ่มนะครับ ตรงข้างล่างแถวนี้ผมจะมาวางทีหลังนะครับ แล้วก็ไอ้ตะปุ่มตะปุ่มที่ผมบอกแต่ผมก็มาใส่ทีหลังนะ ผมจะทำเป็นขอบตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะไปขึ้นเป็นหลังคานะครับ แล้วก็มุงหลังคา แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็เดี๋ยวมาปิดให้มันไม่มีรูอะไรให้แบบซอมบี้เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนพื้นนี่เดี๋ยวผมมาปูทีหลัง น่าจะโอเคนะ ถ้าคลิปมันไม่ยาวเกินไปผมก็จะปูพื้นเลยนะครับ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะพื้นเป็นอะไรอีกนะ ไม่รู้ว่าไม้จะพอไหม ใจก็อยากได้เป็นไม้โอ๊กนะ แต่ไม้โอ๊กก็ตัดมาเท่าที่เห็นแหละฮะ คือไปตัดนานเหมือนกันนะกว่าจะได้มาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าพอ ไม่น่าจะพอนะ นี่โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ผมขอไปขุดอ่าไอ้เจ้าบล็อกดินมาเพื่อเป็นที่ต่อตัวแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ก็พอแล้วแหละนะ มันเยอะละ แต่ว่าของอะไรวะเนี่ยรกตัวมากเลยตอนนี้ อันนี้ก็ตอนไปตัดไม้ก็ไปเจอโจร <laughs> ไปเจอโจรนะฮะ ก็เลยไปไฟกับมันมายกหนึ่ง ไม้แดงตรงนี้ผมจะทำเป็นสแลบนะ เยอะขนาดนี้ก็ต้องพอแล้วนะ ไม่พอไม่รู้จะว่าไงแล้วฮะ ก็ขึ้นไปทำหลังคากันฮะ โอเค หลังคาตรงนี้เราจะใช้เป็นบันไดไม้โอ๊ก อ้าว เนี่ย แล้วก็วางผิดแบบเนี้ย โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นบล็อกเต็ม วางแบบนี้ แล้วก็วางบันไดแบบนี้ แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้ก็วางให้มันกลับหัว ก็วางแบบนี้ ก็แบบนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็ใส่เป็นสแลบข้างบนแบบนี้นะครับ ไหนดูซิ ใช่ฮะ เป็นแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำ เอ่อ สองฝั่งนะ สองฝั่งแบบที่ผมบอกก็คือ ต้องมาทำฝั่งข้างในฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอ้ย เจ็บตัวอีกแล้วเรา ทำเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชม ทำเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะ ฝั่งนู้นเราทำยังไงแล้วก็ทำเหมือนกันเลยครับ อันนี้บอกเผื่อใครอยากมาทำตามผมนะ ก็ทำได้ทำได้นะ ดีใจมากก็ทำทำตามกัน มันได้กลับหัว แล้วก็ใส่ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือฝั่งนี้เราทำเสร็จแล้วครับ แล้วก็ไปทำฝั่งนู้นต่อเลยครับ แบบนี้ อ่า อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ ต่อไปก็คือเราทำหลังคานะครับ หลังคาก็คือให้เราวางสแลบ โอ๊ย ตอนนี้มันมืดอ่ะ ผมทำตอนเช้าดีกว่านะ แต่ตอนนี้ขอ ขอไปนอนก่อน อุ้ย ทีเดียวสามวันเลย ดวงดีมาก โอ้แสงแดดยามเช้านี่มันสวยมากเลยคุณผู้ชม ดูฮะ ว้าว เฮ้ย มีรุ้งด้วย ฝนตกแล้วมีรุ้งด้วยฮะ ว้าว สวยมากเลย เป็นวิวที่ชอบมากครับ นี่นะฮะ พลังของการ์ดจอ ห่างหายไปหาการ์ดจอมาครับ คือการ์ดจอตัวนี้ผมจัดมาประมาณ สองพัน เลยนะคุณผู้ชม เป็นการ์ดจอมือสองนะ มือหนึ่งแพงไปฮะ มือหนึ่งนี่หลัก สี่พัน เลยก็ว่าได้นะ สี่พัน บาทนะ มือสองนี่เหลือ สองพัน บาทนะครับ ก็ได้ในราคาที่ถูกนะ แล้วก็ถือว่าดีนะ เอามาใช้งานนะครับ โอเค เรามาลุยกันต่อเลยฮะ ตอนนี้เราจะต้องใช้เป็นเจ้าสแลบนะครับ สแลบตรงนี้ใช้เป็น อ่า อะไรก็ได้นะ เอาที่คุณผู้ชมคิดว่ามันสวยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ยื่นออกมา สามบล็อก แบบนี้ฮะ แล้วก็ต่อ ก็จะได้ต่อยาวไปตรงนู้นเลยนะ ตอนนี้มันก็จะทำเป็นหลังคาครับ อ่ะ นี่ก็ทุบออกนะ ตัวนี้วาง วางไว้เผื่อไว้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ไอบูปงบูปิ้น แต่จริงๆเราไม่ต้องวางก็ได้นะ แต่เพื่อความชัวร์ก็วางวางไปฮะ ใช่ ก็วางมาแบบนี้ ยื่นออกมาสามอัน ให้มันตรงกับตรงนี้นะ แบบนี้ อ่ะ แล้วเราก็วางยาวเลยฮะ ไล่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 วาง วางแบบอ้อมแบบนี้ไปเลยนะ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะพอไหม ฝั่งนี้เราก็วางตามสแลบที่เราวางฮะ ตามระดับแบบนี้เลย นะครับ อ่า ตรงนี้นี่ ตรงนี้เหมือนผมจะวางผิด อ่ะ ตรงนี้ผมวางผิดนะ ก็ให้ทุกคนกลับมาแก้ด้วยนะครับ ให้วางเท่ากับตรงนี้เลยนะ มันจะได้ปิดไอ้เจ้าไม้ตรงนี้ โห กว่าจะเสร็จฝั่งนึงนี่ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองตัดมาเยอะนะ แต่ไม่ใช่นะฮะ อ๋อโอเค ตรงนี้มันต้อง ต้องขึ้นมาสูงฮะ หนึ่งบล็อก เดี๋ยวลองแก้ดูนะ ถ้ามันยังไม่ได้แก้เยอะก็โอเคแล้วเนี่ย มันต้องวางเท่าตรงนี้ ก็แบบนี้หรือเปล่า ใช่ใช่ต้องเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบสองช่องนะ โอ้โห แก้กันยาวเลยทีเดียว ยาวไม่พอ ไม้เรา อันนี้จะหมดด้วย ไอ้คิมสันเนี่ย อ่ะ ทุกคนก็ <laughs> กลับไปแก้กันทั้งสองฝั่งนะทุกผู้ชม ทำผิดอ่ะ <laughs> ตอนนี้มันต้องวางให้เท่ากับตรงนี้ อ่ะ แบบนี้ครับ มันจะได้เป็นแบบ เว้นสองช่อง แล้วก็ต่ำสอง แล้วก็ต่ำสอง สอง มันจะไล่ระดับลงไป ต่อไปเท่าที่ต่อได้ก่อนนะ เดี๋ยวไปนรกนี่ผม น่าจะไม่ให้ได้ให้ดูตอนตัดไม้แล้ว เพราะว่ามันน่าจะนาน เดี๋ยวผมจะตัดมาเลยตอนที่ ได้ไม้มาแล้วนะ อ่ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้แก้นะ ลืม แก้ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขยับขึ้นมาหนึ่งบล็อก ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ ชึบชึบ โอเค หมดแล้วคุณผู้ชม ไม้เรามีแค่สแลบตรงนี้ผมไม่คิดว่ามันจะเอามาเยอะขนาดนี้ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเรา ไปนรกกันเลย โอ้ย ซอมบี้ ไปครับ ไม่ต้องขึ้นมาครับ ขึ้นมาทำไมครับ ไป ให้ผมปักไฟก่อนดีกว่า สว่างไว้ก่อนก็ดี ซอมบี้เกิดไม่เอาฮะ ซอมบี้ไม่เท่าไหร่นะ เกลียด creeper นะ นี่ใช้เวลาสร้างนานนะ โอ้โห มันใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ เราทำใหญ่ไปขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวไปตัดไม้มาแป๊บหนึ่งอะ โอเคครับผู้ชม ผมกลับมาแล้วฮะ เมื่อกี้เกือบตายนะ โดนไอ้พวกหมูมันไล่ฆ่า โอเค ไม้ผมก็ได้มาประมาณนี้นะคุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอผมจะลงมาคราฟเพิ่มนะ แต่อันนี้เราน่าจะใช้เยอะครับ โอเค ผมขอนอนก่อนดีกว่า โอ้โห ชอบแสงยามเช้ามาก คือบอกเลยว่าไปตัดนี่คือตัดนานมากๆนะ แล้วคือมัน คือบางต้นมันสูงบางต้นมันต่ำใช่ไหมแล้วคือมันตัดยากมากเลย แล้วกว่าจะได้แล้วแบบว่าที่ที่ไปเกิดก็คืออยู่สูงมากๆเลย คือถ้าพลาดตกลงไปนี่ก็คือตายเลยครับ ข้างล่างนี่ลาวาเต็มเลย อ่า โอเค โอเค ก็แบบนี้นะ อุ๊ย แชทเข้า น้องผมมันทักมาชวนเล่น Valorant โอเคฮะ เดี๋ยวเราวางบันไดกันต่อดีกว่า ใครที่มีเกมแนะนำอยากให้พี่เล่นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เกมแบบเกมในคอมนะ เอาชีวิตรอดหรือแนวไหนก็เราคอมเมนต์บอกกันนะ ถ้าคอมพี่ไหวพี่ก็จะลองเล่นดูนะ <laughs> เผื่อ เผื่อทุกคนอยากดูเกมอื่นๆบ้างครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการ stream นี่น่าจะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนี่ก็คือเน็ตพี่น่าจะยังไม่ไหวนะ แต่ว่าคอมก็ไหวอยู่ครับ เน็ตก็นั่นแหละฮะ ไม่ไหวแน่นอน อย่างที่เราได้เห็นกันไปตอนนั้นนะ stream ไปแล้วแบบกระตุก แต่พี่เล่นนี่ก็ปกตินะ ที่กระตุกนี่ก็จะเป็นที่เน็ตนะ ตัวนี้ก็ปูเป็นแบบนี้นะครับ คือไม้มันจะตัดตัดจากตรงนี้นะ ถ้ามันเหลือหรือว่ายังไงก็วางเพิ่มได้ฮะ ปิดมุมปิดมุม แนะนำนะครับ ใครที่ทำก็อย่าทำใหญ่นะ ทำเล็กๆพอนะ ผมนี่อลังไปไหนไม่รู้ ข้างบนเราก็เกือบเสร็จนะ ตัวนี้เราต้องเพิ่มนิดนึงนะครับ ใช้เป็นเจ้า slab นะครับ แล้วก็ไม้ไม้ไม้ ตัวนี้ใครอยากใช้ trapdoor ด้วยก็ใช้ได้นะ น่าจะวางแบบนี้ครับติด อ่า ต้องให้มันอยู่ข้างบนแบบนี้นะ ก็วางแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม คุณผู้ชมก็ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เอาไม้อะวาง วางให้มันเป็นเสา นะ มันก็จะเป็นเสาแบบนี้ ซึ่งใครอยากใช้รั้วอะไรมาแต่งเพิ่มข้างๆก็ใช้ได้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่จริงๆตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นบันไดก็ได้ครับ เป็นบันได ทำเป็นบันไดกลับหัวก็ ก็น่าจะสวยกว่า ผมเอาบันไดไว้ไหนวะ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะพอนะ จริงๆใช้บันไดได้สวยกว่านะ แนะนำแนะนำคุณผู้ชม ผมแนะนำเป็นบันไดดีกว่า <laughs> โอเคฮะ ของก็เอามาก่อนแล้วกัน ก็วางบันไดกลับหัวไป เออ ใช้บันไดสวยกว่าคุณผู้ชม เปลี่ยนเป็นบันไดนะครับตรงนี้ แนะนำแนะนำ ข้างล่างก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นรั้วนะ อย่างที่ผมบอก <laughs> ใช้เป็นรั้วหรืออะไรก็ได้ แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะเป็น คุณผู้ชมอาจจะกั้นห้องให้ เอ็น พี ซี นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ สำหรับผมคิดว่ากั้นไว้ก็ดีอะไรเงี้ย ห้องละสองอะไรเงี้ย ก็กั้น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 ไว้ให้เขาอยู่ ที่เหลือก็เอาเตียงมาใส่ครับคุณผู้ชม ไม่ยากเลย ว้าว ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย เราทำอะไรใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อน เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เช้า เราจะเอาอะไรมาตกแต่งก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ ไปตัดขนแกะแล้วก็มาทำ เตียง กันก่อนนะ ว้าว ได้เยอะมากเลย อ่า เตียงน่าจะได้เท่านี้นะ จากนั้นเราก็ไปทำการขนย้าย เอ็น พี ซี กันดีกว่า นี่เป็นการขนย้าย เอ็น พี ซี ครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่น แต่เราต้อง ทำรางก่อนนะ เฮ้ย ผมมาตัดไม้ผมเจอไอ้หมูตอนนี้แหละ ไปไหน โอ้ยลงไปผมเราต้องเจอหมูอีกแล้วเนี่ย เอ ประตูอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ ผมลืมประตู อ่า เดี๋ยวพุ่งไปฝั่งโน้นเลยนะครับ อันนี้เพิ่มไฟนิดนึง โอ้โห ผมคิดว่าผมจะ อ่าไม่ใช่นี่หว่า ทางไหนวะเนี่ย คือตอนแรกผมคิดว่าผม ผมจะเอาทางรถไฟเนี่ยต่อไป ไม่รู้ว่ามันพอไหมนะ หมู่บ้านน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เปิด ผมเปิดไอ้ ชักน้อยด้วย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้เหรอ น่าจะตามท็อตนะ หรือเปล่า อ่า น่าจะใช่ฮะ เหมือนผมจะต้อง พายเรือ เอาเจ้าพวก เอ็น พี ซี มา ส่วนพวกรถรางนี่ไม่แน่ใจฮะว่า เราจะต้องพาต่อไปนู่นไหม แต่ไกลอยู่นะเนี่ย โอเค เช้า เอาปิดประตูใส่หน้าเราเฉยเลย ผมต้องไปเอาตัวที่ไม่มีอาชีพใช่ไหม อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เขาอาชีพอะไรอะ คือถ้าเราพาออกมาจากบล็อกอาชีพมันจะเปลี่ยนอาชีพไหม ลองดู <laughs> ไม่ลองไม่รู้นะ ดูว่า คนแรกเขา จะไปถึงไหน เราจะขึ้นยังไงอะ คุณผู้ชม ผมต้องขึ้นยังไงวะเนี่ย ไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้ติดแล้ว แล้วก็ทำทางขึ้นไปตรงนู้น ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถึง แต่ว่าถึงอยู่ ก็ อ้าว บล็อกขาดเฉยเลย อยู่วุ่นวายจริง <laughs> อยู่วุ่นวายจริงเลย ผมจะเอาเขาขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว เฮ้ย ไม่ได้จะตั้งใจตี ไปฝั่งนู้น ไม่นะ ผมจะเอามันเข้ายังไงวะเนี่ย อ้าว แล้วเขาก็หายไปเลย ผู้ชมต้องช่วยผมแล้วนะ <laughs> ผมจะเขาเข้าไปยังไงเนี่ย ไปได้ไหม What ไกล ออกไป อันนั้นผมไปวางประตูตรง เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปตรงที่มันเป็น ประตูพังพอดีเลย เดี๋ยวผมจอดเรือแล้วผมก็ต้องปิดประตูใช่ไหม ก็ นายนายไปขึ้นขึ้นรถขึ้นรถตรงนู้นตรงนู้น นี่ผมต้องทำรางแบบมาชนกับมันใช่ปะ อ้าวชิบหายรถ โอเคอะไรลงมาอยู่ อะไรวะเนี่ยทำไมแค่พาคนคนเดียวไปนี่มันยากขนาดนี้ผมน่าจะทำแบบปรุงยาให้มันจบๆไปเลย เฮ้ ในที่สุดคุณผู้ชม อ้าว มันเกิดอะไรขึ้น อ้าวอ๋อต้องทุบเหรอโอเคโอเค ตอนแรกนึกว่าตัวเองทำอะไรผิด เอ๊ะ เอ็น พี ซี ผมไปไหนอ่ะ เอ็น พี ซี หายต้องนั่งเรือเข้าเหรอมันนั่งเรือเข้าได้ไหมอ่ะ <laughs> เราก็มาปลุกคนเดิมนะ อ้าว เออผมไม่ได้ทำอะไรเขานะ เอ้าทำไมคุณไม่นั่งอ่ะคุณ เอ็น พี ซี โอเค โอเคไปได้สักที เดี๋ยวนี้ค่อยไป เอ้ารถรางผม เออไปได้สักที ในที่สุดผมก็เข้าใจ เฮ้ยไม่เอาหมูไม่เอา ผมต้องมากั้นตรงนี้อีกใช่ไหมฮะแบบนี้สินะ การลาก เอ็น พี ซี น่ะ โอเคไปฝั่งนู้นซะใช้เวลาไป โคตรนาน บอกเลยว่าโคตรนานคุณผู้ชม เข้าได้ไหมเนี่ย เออเข้าได้อยู่นี่ก็เอามาแล้วหนึ่ง เราต้องไปเอามาอีกหนึ่งคนครับปวดหัว ปวดหัวมาก เดี๋ยวไม่เป็นไรเพื่อคุณผู้ชมผมทำได้ครับลุยกันเลย คนสุดท้ายแล้วฮะไป นั่นแหละ โอเค ในที่สุดไปแล้วฮะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วที่สุด เอ็น พี ซี มันก็ เอ๊ยยังไงเขาถอดอาชีพแล้วฮะครบสองตัวแล้ว yes โอเค อ่า กว่าจะมาได้แต่ละตัวนี่ก็ โอเคในที่สุดภารกิจวันนี้ของเรา จะเสร็จแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ฮะโอเค ในที่สุดคุณผู้ชมไปซะ เดี๋ยวพวกนายก็แพร่พันธุ์กันซะ โอเค ไม่ต้องมามองหน้าครับ นายเข้าไปเลยฮะโอเคคุณผู้ชม ในที่สุด วันนี้ mission เราก็ complete ละ นี่ไง ใช้เวลาโคตรนานเลย ผมขอบอกเลยคลิปนี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คอมเมนต์แล้วก็บอกกันได้นะครับว่าอยากจะทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ จะเป็นอะไรก็ไปติดตามนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย